นะครับ ตอนนี้มาอยู่กับช่องโซโม่ไม่ใช่โซโม่ฮะน้ำบัตรศูนย์สามศูนย์สอง
เออคนละช่องละ
มึนกับช่อง มึนกับช่องน้ำปั่น ขอโทษครับ เออตอนนี้นะครับผมก็จะกลับมาแก้มือคืนที่สอง คือผมอะแพ้ไอ้พอบอนนี่ เพราะว่าผมไปดูกล้องบ่อยมาก รอบนี้ผมผมขอไม่เปิดกล้องแล้วกันขี้เกียจ อ่ะ ไปเริ่มเลยคืนที่สอง
มานี่
มา แก้มือ
เอา
รอบนี้ผมไม่เปิดกล้องนะ เมียวอ่ะ คุณกายรอบนี้ใครจะฟังก็คอมเมนต์ได้นะครับ ผมไม่ว่าอะไรหรอก น้ำมันขยับมานี่หน่อยจะได้เห็น อ่ะ
Uh, hello?
เอ
Hello?
อ โอ้โหมันไอ้บอน นี่มันก็ไปเลย
Well, if you're hearing this and you made it to day two, uh, congrats.
มันอยู่ห้องนี้ อย่าเผลอไปดูห้องนั้นหลอนมาก
I, I won't talk quite as long this time since Freddy and his friends tend to become
เรียน
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ มาก็มา
more active as the week progresses.
รีก่อน
Uh, it might be a good idea to peek at those cameras while I talk, just to make sure everyone's in their proper place, you know.
ทำไมมันเหมือนมาเถื่อนจัง วะ บอนนี่อยู่ นี่ เอาไอ้ชิก้า
Uh, interestingly enough, Freddy himself doesn't come off stage
บอล
อะไร
very often.
เรากลายเป็นสัตว์เลี้ยงแล้ว
I've heard he becomes a lot more active in the dark, though, so hey,
สัตว์เลี้ยงไหนวะ สัตว์ เลี้ยงไข่จู ไม่จริงดิ จะกลายเป็นสัตว์
I guess that's one more reason not to run out of power,
เลี้ยง
ชิก้าอยู่นี่เหรอ
right?
ชิก้าปะ
Uh, I also want to emphasize the importance of using your door light.
เอ้าก็มีการอัปเดตใหม่เหรอพ่อ ดำเอ้ยใช่มีการอัปเดตใหม่เห
Uh, there are
รอ
เพชรซิมูเลเตอร์ไม่ใช่
blind spots in your camera view,
อันนี้เหรอ
ชิก้าไหน
and those blind spots happen to be right outside your doors.
ไม่รู้อะ
เอ็งดูก้อน บ่อยมากเลยเหรอ
So if, if you can't find something
เออเมื่อก่อน เออ ตอนนี้ครับผมหาชิ
or someone on your cameras,
ก้าก่อน ชิก้าน่าจะอยู่ ตรงนี้ส่วน
uh, be sure to check the door light.
บอนนี่อยู่แคมป์ห้า ผมขอไม่ดูแล้วกัน
Uh, you might only have a few seconds to react.
ตกใจหน้าไอ้บอนนี่
Uh,
มากเลยตอนนั้น
not that you would be in any danger, of course. Uh, I'm not implying that. Uh,
ผมจะมาแก้มือ
ว่ารอบินว่าน
also, uh, check on the curtain in Pirate Cove from time to time.
ถ้าคืนสองไม่ผ่าน ผมก็ต้อง ลง คลิปหน้าแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์
The character in there seems unique in that he becomes
แต่ไม่รู้จะผ่าน
more active if the cameras remain off for long periods of time. I guess he doesn't like being watched. I don't know. Uh, anyway, I'm sure you have everything under control. Uh, talk to you soon.
ตอนนี้วันนี้หายไปแล้ว
ตอนนี้เรากลายเป็นสัตว์เลี้ยงได้ผ่านเขาเขามาเอาผ้าเขาอย่างนี้ผ่าน
เอ้ยทำไมเนี่ย ไอ้บอนนี่มันอยู่ไหนวะ บอกว่าไอ้ เออเอาไอ้บอนนี่มันอยู่นั่นโอเค ไอ้ตอนนี้ยังไม่เจอไอ้โกลเด้นเฟรดดี้ ผมรู้วิธีการหาไอ้โกลเด้นเฟรดดี้ซึ่งไอ้รูปตรงเนี้ย เนี่ยรูปตรงนี้คุณดูจำไว้ว่ามันจะมีไอ้ภาพแตกต่างกันไป ใครไปเปิดเพลงวะ
เฮ้ย
ใครเปิดเพลงอะไร
เพลงแตก กลายเป็นสัตว์เลี้ยงเราแล้ว
ไอ้บอลเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โคตรน่ากลัวเลยตอนนี้
แต่มอมมี่ เป็น
ผมต้องดูกล้องแบบไม่บ่อยเกินเดี๋ยวจะพลาดเอา อืม ไฟตัวนี้ทำไมมันกระพริบหนักวะ ตอนที่สองปะมันนี่ไงบอนนี่อยู่เนี่ยเห็นแขนอยู่ โอเค
มาดิ มาดิ
ไอชิก้ายังอยู่ตรงนี้โอเค
มาดิ หาเรื่องเหรอ โอ๊ย
ต้องดูไอ้ตรงแคมนี้บ่อย ตอนนี้ฟ็อกซี่ยังไม่ออกโอเค
ตี
ตอนนี้ตีสองแล้วต้องดูก่อน มันยังไม่ออกโอเค ยังยังมัน ผมว่าถ้าไอ้บอนนี่มันมาฝั่งนี้แล้วอะมามามาถึงไอ้ cam cam สองบีแล้วอะผมขอปิดประตูได้ไหมผมผมไม่อยากโดน game over อีก
นี่
ไอ้เหี้ย
ไอ้สัส
เฮ้ยไอ้พัด ไอ้เฟดดี้มันร้องเพลงหลอนมาก
ว้า
Holy shit
ใครตายไหมโอ้เชี่ยฆ่าตาย รอบนี้อย่าพูดคำหยาบนะเดี๋ยวช่องบินเอา
เออโอเคตอนนี้บอนนี่ยังอยู่น่าจะตีสามมั้ง
ไม่ไม่ดูใครก็ได้มีวิธีเอานี่ออกเนี่ย
โอเค
แล้วก็มีทำหา นี่
โอเค เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวบอนนี่
ไปไหน
เฮ้ยทำไมกล้องมันดับนาน
เอา
อ๋อไอ้บอนนี่มันอยู่ตรงนี้โอเค
ไอ้สัตว์เจ้ย
โอเคบอนนี่มันไปอยู่ตรงนั้น ตีสามมันยังโหดเลย
อย่าตบมือ
ขอไปประตูก่อน มันอยู่ตรงนี้เดี๋ยวผมเอาแพ้เอา โอเค ไอ้บอนนี่ตอนนี้ยังไม่อยู่
เอาคืนที่สองแล้วเหรอ
คืนสองแล้ว ตั้งนานแล้วไอ้แล้วทำไมชิก้าทำมันยังอยู่ตรงนี้วะ ขอเลิกดูกล้องก่อนเดี๋ยวแบตหมดดู ตอนนี้แบตเหลือแค่เจ็ดสิบสาม สามสิบเจ็ด สามสิบหก
โอ้ชิตตกใจหมด
ไม่ได้ ไม่ได้กินแล้วหรอก <coughs>
มาทำไม
โอเคบอนนี่มันยังอยู่
มาไหม
เป็น
มาไหม
เราไปแล้ว ตีสี่แล้ว ที่สามมัน ที่สามมันมาถี่มากเลย
มาทำไมกัน มาทำไมมาทำไม
ไอชิก้าทำไมมันไปอยู่ตรงนั้นบ่อยจังวะ
เดินดี
ตอนนี้
มาอยู่แค่นี้มันแหละ
ตีสี่แล้วอีกแค่ยี่สิบสองแบต
มันก็มามันก็มา
เดี๋ยวเดี๋ยว
เจอไก่ ไปนู่น นู่นไปปิดออฟนู่น
ไปเลยไอชิก้า
โอ้
โอเคมันไม่มาสองตัวดูกล้องนี้
โอ้สัตว์ กัน
ไอชิก้ามันจะมันจะอยู่นานเออ
เกินไป
ดูกล้องนี้ก่อน อุ้ยลำบากมากเลยคนดู กลัว jump scare แหละไม่ใช่หรอกเขาจะกดมั่วนะ
ไอชิก้าอยู่ไหนละ
ชิก้ามันอยู่ตรงนี้
ไหนวะ
ตรงนี้ มันอ้าปากค้างอยู่
ไอฟ็อกซี่อยู่ไหนอะ
ฟ็อกซี่ยังยังไม่มาตอนนี้ไม่รู้มันออกมาที่สาม
ไอบอนนี่อยู่ไหนไอบอนนี่
อยู่นี่โอ้โหมันจะมาสองตัวมันจะคอมโบ ตอนนี้ตีห้าแล้วเร็ว
นี่อย่างนี้
ขอเปลี่ยนประตูแล้วกันน่าจะผ่านอยู่วะ ตัว
เกินไป รอบนี้ มีแน่นอน
ฮิต เร็วหกโมงเช้า เดี๋ยวเดี๋ยว ต้องยื้อเวลาก่อนอยู่นิ่งๆห้ามเป็นห้ามเคลื่อนที่ เตียวเตียวอย่าเผลอเคลื่อนที่ Yes sir
อ่ะตอนไหนวะ
กว่า วู้
แล้วเมื่อกี้ไอ้เพลงนั้นมันมาได้ไง
เพลงโอเค โอเคนะครับกว่าจะจบ เออผมขอไว้ต่อคืนที่สามแล้วกันรอบนี้เฟรดดี้มันจะมา โอเคนะครับ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนน้ำมัน เร็ว ขอ มาจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับบาย น้ำมันด้วย บาย
Hello, hello.
อย่าลืมกดอย่าลืม กดแชร์
Hey, you're doing great.
กดไลค์
Uh, most people don't
กด subscribe
กดแชร์
last this long.
ไอ้ด้วยนะครับผม ที่สำคัญอย่าลืม
I mean,
กดกระดิ่ง
you know, they usually move on to other things by now.
ให้ด้วยนะผม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ หลายคนแล้วนะครับ
Uh, I'm not implying that they died.
ผม จะช่วงนี้ผมลง
That, that, that's not what I meant.
คลิปยอดวิวน้อยมากบ๊ายบาย
Uh, anyway, I, I better not take up too much of your time.
บายครับบาย